แจ้งข่าวบัตรคนจนเตรียมรับเงินสดส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนอีกสองรายการ กดเป็นเงินสดได้เลยจะเป็นวงเงินไหนใครได้รับบ้าง คลิปนี้จะมาสรุปให้ฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ส่งท้ายเดือนพฤศจิกายนนี้ยังมีเงินสดอีกสองรายการนะคะนั่นก็คือสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังมีการรับเงินสดโอนเข้าบัญชี นั่นก็คือในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนตรงนี้นะคะ เป็นวงเงินที่ได้รับกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วสำหรับผู้พิการที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีเงินเข้าให้อีก สองร้อย บาทนะคะ อันนี้ก็คือกดเงินสดกันได้เหมือนเดิมเลยทุกวันที่ ยี่สิบ ที่ได้รับกันอยู่แล้วนะคะตามบัญชีที่เราได้รับเบี้ยยังชีพหรือว่าอาจจะเป็นบัญชีที่เราผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนเตรียมไว้นั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งวงเงินนะคะ อันนี้จะต้องแจ้งก่อนว่าสำหรับวงเงินนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้รับนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนจะมีการโอนเข้าให้ในวันที่ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน จะได้รับอยู่ที่จำนวน หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย บาท ซึ่งตรงนี้แต่ละคนจะได้รับไม่เท่ากันนะคะนั่นก็คือจะเป็นวงเงินเพิ่มพิเศษสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ โดยจะเป็นเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในโครงการสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆเงินตรงนี้เนี่ยเขามีการจ่ายรอบปกติไปแล้วในเดือนกันยายน ตั้งแต่วันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด กันยายนแล้วนะคะ ตรงนี้ใครที่ได้รับไปแล้วก็จะไม่ได้รับนะคะ แต่เนื่องจากว่ายังมีอีกหลายๆคนนะคะ เป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและมีอายุเกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ตรงนี้หลายๆคนยังไม่ได้รับเนื่องจากว่าบัญชีถูกปิด บัญชีมีปัญหา บางคนผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนไม่เรียบร้อยนะคะ บางคนเลขประจำตัวผิดนะคะ อันนี้ก็คือต้องรีบดำเนินการแก้ไขนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยจะได้รับอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย บาท เข้าบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็กดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเงินโอนรอบเก็บตกรอบที่สองแล้วนะคะ ก็คือ รอบปกติโอนให้ในเดือนกันยายน แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการโอนซ้ำมาให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเป็นรอบแรก แล้วอันนี้ก็จะเป็นรอบที่สองนะคะ ที่จะโอนเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ สำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินนะคะ ให้รีบไปเช็คด่วนเลยว่าบัญชีของเราได้ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนแล้วหรือยัง หรือแม้กระทั่งคนที่ใช้บัญชีร่วมกับบุคคลอื่นนะคะ ตรงนี้ก็ลองไปเช็คดูว่าเราดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง แต่ถ้าหากว่าไม่ทันวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ก็จะมีการโอนซ้ำเข้าให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นรอบที่สาม ซึ่งก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าหากว่า ยี่สิบสี่ ธันวาคม คนที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน แล้วก็ยังไม่ได้รีบดำเนินการแก้ไขบัญชี หรือว่าผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนนะคะ ตรงนี้จะไม่ได้รับเงินแล้ว เขาก็จะดึงกลับทันที เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่รู้ตัวเองว่ามีสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงิน ก็ให้รีบตรวจเช็คให้เรียบร้อย แต่สำหรับรอบเก็บตกรอบที่สองนี้จะมีการโอนเข้าให้ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้กดเงินสดออกมาได้เลยนะคะ แต่อย่างที่แจ้งค่ะได้รับ หนึ่งร้อยถึงแปดร้อย บาทนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเกิดวันไหนเมื่อไหร่นะคะ ใครที่เกิดก่อนมกราคม สองพันห้าร้อยแปด อันนี้ รับไปเลยคนละ แปดร้อย บาท แต่ถ้าหากว่าเกิดตั้งแต่กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยแปด จนถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยแปด กลุ่มนี้จะได้รับลดหลั่นกันไปตามเดือนเกิดตั้งแต่ หนึ่งร้อย ถึง เจ็ดร้อย บาทนะคะ และใครที่ได้รับเงินไปแล้วก็จะไม่ได้รับแล้ว เพราะว่าเขาโอนให้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นข่าวสารสำหรับคนที่ยังไม่ได้รับเงิน ยังไงแล้วฝากเช็คพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะคะ บางทีผู้สูงอายุเนาะก็ไม่รู้ว่าตัวเองมีเงินมีสิทธิ์ตรงนี้นะคะ สำหรับผู้สูงอายุที่อายุเกิน หกสิบ ปี แล้วก็ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รับเงินตรงนี้ทุกคน ใครที่ยังไม่ได้รับก็รีบดำเนินการแก้ไขให้เรียบร้อยค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เนยก็นำข่าวสารมาแจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบ หากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ